ใคร มี สวัสดีครับขณะนี้ ไลฟ์สดณวัดม่วงตารศนะครับ เรือนสงฆ์ไทยนะครับวันนี้วันอาทิตย์แรก ของต้นเดือนนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านหลวงพ่อจะออกเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ซึ่งในเดือนนี้ก็ เป็นเดือนที่10เดือนตุลาของพุทธศักราช2564แล้วนะครับก็เวลาผ่านไปรวดเร็วในโครงการนี้ก็ดำเนินมาถึงปีที่4นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับช่วงเวลานี้ก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับ ตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาท่านหลวงพ่อก็ ยังไม่ได้ออกไปเยี่ยมผู้ป่วยนะครับแต่ก็ยังมอบหมายให้กับทางอสม.ในพื้นที่นะครับซึ่งวันนี้อสม.ในพื้นที่ หลายกลุ่มนะครับก็ได้เป็นตัวแทนของท่านหลวงพ่อนะครับ เข้ามาเพื่อจะรับสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งนะครับแล้วก็ปัจจัยเพื่อนำส่งมอบให้กับทาง ผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในโครงการประจำอยู่แล้วนะครับอันนี้จะเป็นโครงการประจำนะครับมี60รายแต่ในแต่ละเดือนก็จะมี หลวงพ่อท่านจะไปเยี่ยมอยู่30รายนะครับ อันนี้เป็นภาพที่เห็นนะครับเดี๋ยวสักครู่ถ้าหลวงพ่อจะออกมานะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ เห็นภาพของทางอสม.นะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับอสม.ดีกว่า นะครับเพราะว่าเวลามันสั้นๆอันนี้นะหัวหน้านะ
อันนี้ท่านนี้เป็นเลขานุการของอสม.ตำบลนครปฐม
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับวันนี้ตัวแทนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ประธานอสม.ตำบลทับหลวง
สวัสดีครับพี่
ค่ะ
พี่อะไรครับ
สุเพียรปูสุข
พี่สุเพียร
ค่ะ
กล่าวอะไรสักหน่อยวันนี้ มาเป็นตัวแทนหลวงพ่อ รับของเยี่ยม
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
วันนี้ก็จะมีของไปเยี่ยมผู้ป่วย ติดเตียงและ อะไรอะ คนแก่ที่ทำไม่ไหวจะมีของอาจารย์วัดม่วงตะโรดไปแจกนะคะ
เออ ครับ
นำด้วยจิตอาสาอสมค่ะ
ครับผมก็วันนี้ไปกี่บ้านพี่
4บ้านค่ะ
ของตำบลทับหลวงนี่เรา4บ้านนะเป็นตัวแทนนะ
ใช่ค่ะ
รวมทั้งหมด
หมู่ใช่ป่ะ
หมู
เป็นหมู่ครับ
่ 12
หมู่12 4ราย
ค่ะหมู่ 12
ครับ โอเคขอบพระคุณครับ
อันนี้ประธานตำบลวังตะกู
ค่ะ
ครับ
ประธานวน สวัสดีครับพี่เดี๋ยวอันนี้มันย้อนแสง
ครับ
<laughs> เป็นไงครับ
ครับ
วันนี้เป็นตัวแทนเดี๋ยว
ของตำบลเลย
ของตำบลนะครับวงตะกู
นะครับ ว่ามารับให้กับผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้พิการในตำบลนะครับ
ครับ ครับ
ครับก็มารับแทนเพราะเขามาไม่ได้
วันนี้กี่รายวันนี้กี่รายครับ
วันนี้มี6รายครับ
6รายใช่ไหม
6รายครับ
รู้สึกจะมาหลายรอบแล้วนะ
ครับก็มา
ช่วง ปีนี้มา
น่าจะหลายปีแล้วครับทำช่วยทางวัดมาหลายปีแล้วครับ
ครับแต่คือที่หลวงพ่อไม่ได้ออกไปเยี่ยมก็อสม
ที่ อืม
ช่วยออกไปเป็นตัวแทนนี่ก็ปีนี้
ใช่
<laughs>
อืม
รายเดือนเหมือนกันนะ
ก็นานแล้วครับหลายเดือนแล้วครับ
ครับ
ก็เนี่ยได้ปลอดภัยครับได้ปลอดภัย
ครับใช่ใช่เพราะว่า ก็ไม่ต้องไม่อยากให้คนญาติผู้ป่วยนะออกมาเสี่ยงนะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
อสมก็มีหน้าที่อยู่แล้วที่คอยบริการประชาชนนะครับ
ครับได้ครับ
โอเคขอบพระคุณมากพี่
ครับครับครับ
<laughs> ครับได้พูดคุยกับทางอสมตัวแทนแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยว รอท่านหลวงพ่อสักครู่นะครับ ปกติตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับสิ่งของที่ หลวงพ่อ จะมอบให้ทางอสมที่ออกไปเยี่ยมนะครับก็จะมี ทุกเดือนนะครับก็จะมีข้าวสารนะครับ ข้าวสารแล้วก็จะมี เครื่องอุปโภคนะครับเป็นชุดสังฆทานนะครับที่ญาติโยมได้ทำบุญ มากับทางวัดนะครับในวาระโอกาสต่างๆท่านหลวงพ่อก็ได้ เก็บรวบรวมเพื่อนำไปส่งเคราะห์ช่วยเหลือกับครอบครัวที่ยากจน ผู้ป่วย ที่ติดเตียงนะครับแล้วก็จะมีน้ำดื่มนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีไข่ไก่ นะครับทุกครั้งที่ หลวงพ่อคำนึงถึงการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในช่วง นะครับแล้วก็หลวงพี่ชี้ให้ดูมีเพิ่มเติมเข้ามามีแมสนะครับตอนนี้ก็คือมีผู้บริจาคแมสเข้ามาให้ด้วยนะครับ1ครอบครัวละ1กล่องนะครับส่วนด้านหลังนี่ก็ใช่ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีอยู่30ครอบครัวไข่ไก่ด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือจะยังมีปัจจัยนะครับเป็นเงิน ที่หลวงพ่อมอบให้สำหรับทุกครอบครัวครอบครัวละ500นะครับเพื่อที่จะนำไปใช้จ่ายซื้อสิ่งของจำเป็นนะครับซื้อหยูกยาเป็นค่ารักษาค่าเดินทางในวาระโอกาสต่างๆนะครับ อาจารย์พร้อมยัง
ไม่รู้ไปดู
นะครับ ก็ข้อมูลเบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับระยะเวลาในการเดิน ระยะเวลาในการ โครงการอันนี้ก็ดำเนินมาประมาณปีที่4ปีนี้น่าจะครบปีที่4แล้วนะครับ เวลาผ่านไปรวดเร็วนะครับ ก็บุคคลที่ได้รับการช่วยเหลือ ที่เข้ามาอยู่ในโครงการอาจารย์นี่ก็ผมว่าเป็นร้อยราย น่าจะ ที่จะ หายแล้วก็มีแล้วก็บางทีก็ถึงแก่กรรมไปแล้วก็มีก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับขณะนี้ก็ ท่านหลวงพ่อก็ได้ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยว ติดตาม
3ครับ ในลำดับต่อไปก็ เชิญ ตำบลนครปฐม เป็นตำบลแรกในการรับ ของไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะโยมนะ ครับ13 รายทั้งหมด
มากี่คน
มาครับ2ครับพอดี
สองคนค่ะ
ติดภารกิจกันครับ
โอ้แล้วคนนายกไปหมด
หมดเอารถยนต์มา
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนของตำบลนครปฐมนะครับ
ถูกค่ะ
เป็นตัวแทนของอสม.มารับของ
ค่ะ
กล่องไปนั้นก็คนละกล่อง อ่ะเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
พี่ครับขอแรงหน่อยครับ
ช่วยด้วย
ครับก็
เอาของหนักไปก่อนเอาน้ำไป
อันนี้เฉพาะตำบลของตำบลนครปฐมนะครับมี13รายนะครับ ก็ได้รับการอนุเคราะห์จากทาง พี่ติ๋วนะครับส่ง ผู้ช่วยมานะครับทางอสม.ของในพื้นที่ตำบลนครปฐมนะครับ ก็ จะได้นำส่งมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะครับผู้ชรา ที่ไม่มีลูกหลานดูแลนะครับหรือว่าจะเป็นผู้ยากไร้ที่อยู่ในโครงการ ผู้ที่อยู่ในโครงการทั้งหมดนะครับส่วนเกือบทั้งหมดรอบนี้2 ปีหลังนี้คือหลวงพ่อจะเป็นผู้คัดเลือกเองนะครับเป็นผู้ที่มีความจำเป็นมีความเดือดร้อนจริงๆนะครับ ก็ให้ทางส่วนของพื้นที่ได้ส่งรายชื่อเข้ามาแล้วก็หลวงพ่อได้นำ ได้ออกไปสำรวจด้วยตัวท่านเองนะครับกับทางแอดมินได้ไปดูชีวิตความเป็นอยู่มาแล้วว่าเดือดร้อน บางครอบครัวก็ ไปดูแล้วก็น่าเวทนาจริงๆนะครับ ส่วนของโครงการเดิมเนินมา4 ปีนี้จริงๆถ้า
เข้าใจ
มอง
แบ่งไปไล่ห้องครับ
ว่าสามารถที่จะช่วยเหลือคนที่ลำบากคนที่เดือดร้อนไปผมว่าก็ มาไกลมากนะครับอันนี้เป็นโครงการแรกที่เราได้ช่วยเหลือ สำหรับ ประชาชนในพื้นที่สงเคราะห์คนที่ลำบากคนที่เจ็บป่วยนะครับ จริงๆก็จะมีหน่วยงานทางท้องถิ่นที่เขาดูแลอยู่นะครับแต่บางครั้งการช่วยเหลือดูแลก็ไม่ได้
นั้นลูกค้าคนเยอะบุญนักตักไข่
ครอบคลุมหรือว่าทั่วถึงนะครับ แต่ในส่วนรายไหนที่เข้ามาอยู่ในโครงการแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า ก็จะได้รับการดูแล
มาให้
มอบสิ่งของ จำเป็นในการใช้ชีวิตนะครับ สิ่งของที่มอบไปเนี่ยจริงๆภายใน1เดือนนี่ผมว่าเท่าที่พูดคุยกับทาง ครอบครัวผู้ป่วยนะครับ ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานหรือว่าการรับประทานก็ทุ่นไปเยอะนะครับ
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
เอาสังฆทานไปก่อน
เอาทำมาทานก่อน
ก็จะเป็นความร่วมมือร่วมใจนะครับสำหรับ หน่วยงานท้องถิ่นในพื้นที่ทางอสมนะครับ ก็จะ
อ้าวท่านไปไหม
ตอนนี้ก็คือส่วนของทางตำบลนครปฐมนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อสม แล้วก็ หัวหน้าชุมชนนะครับ เป็นตัวแทน เดินทางเอารถมารับนะฮะเดี๋ยวก็จะไปกระจายแจก มอบให้กับบ้านที่อยู่ในโครงการนะฮะผู้ป่วยที่อยู่ในโครงการ ก็ต้องกราบขออนุโมทนานะครับ ทางอสม ตำบลนครปฐมพี่ติ๋วนะครับ หัวหน้า ประธานอสมในพื้นที่ที่ให้การ อนุเคราะห์ช่วยเหลือดูแลประสานงานต่างๆนะครับตำบลนครปฐมนี้เข้มแข็ง
ต่อไป
ดีมากๆนะครับ
แสดงว่าโทรหาลูกน้องให้เตรียมตัว ว่าแสดงห้าโทรหาลูกน้องนะให้เตรียมตัวอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวเราต้อง ไปดูเป็นตัว
ครับก็ ขณะนี้ก็จะเป็นส่วนของตำบล
วังตะกูครับ
วังตะกูนะครับ
ซึ่งมีผู้ป่วย6 ราย
ก็จะมีผู้ป่วย6รายนะครับหลวงพี่ได้แนะนำได้กล่าวไว้แล้ว เดี๋ยวจะมีทาง ประธานอสมของวังตะกูมาเป็นผู้รับมอบนะครับ เพื่อนำไปส่งนะครับ
อันนี้รับข้องกัน มันจะปู6 รายนะครับ
ครับนี่
อย่าเพิ่งขอบคุณมาช่วยทางนี้ก่อน
ใช้แรงใช้แรงใช้แรง
ในส่วนของวังตะกูก็จะมีอยู่6รายนะครับ ก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะช่วยขน ช่วยกันยกมานะฮะก็เดี๋ยวทางอสมในพื้นที่ก็จะได้เอาไปแจก นะครับ ไปมอบให้ ข้าวสาร อาหารแห้ง มีแมส มีไข่ไก่ นะครับ แล้วก็จะมีน้ำดื่มนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมี ปัจจัยนะครับ ปัจจัยก็จะมอบไปให้ด้วยนะครับ รายละ500บาท นะครับ ก็เป็น หนึ่งในโครงการสงเคราะห์ชุมชนนะครับ ผู้ยากไร้ ผู้ป่วยผู้ชรานะครับ ของทางวัดม่วงตารศนะครับ โดยการนำของท่านพระครูโกวิสุทธสารนะครับ ท่านเจ้าวาดวัดม่วงตารศนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งดำเนิน งานช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ยากไร้ เป็นระยะเวลาหลายสิบปีนะครับ แต่เพจของทางวัดม่วงตารศก็เพิ่งจะเริ่มดำเนินการมาประมาณสัก5ปีกว่า
คุณนายนะคุณนาย
ได้นะครับ
มาว่า
ก็ เป็น วัดที่สงเคราะห์ช่วยเหลือชุมชน ปัจจุบันก็มีโครงการที่ ต่อเนื่องขึ้นมานะครับ ก็จะมีโครงการให้ยืมอุปกรณ์ดูแลผู้ป่วย
หมู่แปดนะ
ผู้ยากไร้นะครับ
ตัวแทนหมู่แปดนะ
โครงการให้ยืมอุปกรณ์นี่ก็คือ
ในลำดับต่อไปเป็นตัวแทนของหมู่แปดตำบลทับหลวงเป็นมีผู้ป่วยทั้งหมด4ราย
ครับ หมู่8ของตำบลทับหลวงนะครับ พี่สุนันท์ก็ทางอสมเป็น
4 ราย
ครับได้เลยครับ
คนทองเลยเอ๊ะคุณทองขึ้นซาเล้งเลยน้ำลงมา ซาเล้ง ขึ้นซาเล้งเลย น้ำก็เข้าขาน
ก็ เจ้าหน้าที่พระสงฆ์แล้วก็ทางอสมก็กำลัง
ทุเทียน ลำดับต่อไป
จะ ช่วยกันบรรทุกขนย้าย ขนส่งไม่ใช่ขนย้ายบรรทุกขนส่งไปมอบให้กับทาง ผู้ที่อยู่ในโครงการนะครับในพื้นที่นะครับ อันนี้ส่วนของตำบลนครปฐม
เป็นตัวทุเรียนแป๊บนึง ตั้งมา แม่ ต่อไปครับเป็นตัวแทนหมู่12 4รายครับตำบลทับหลวง ประธานนำทีมเอง อ่ะช่วยยกได้เลย
ครับในส่วนของตำบลทับหลวงนะครับก็
ต่อไปจะสร้างชุดนั่นแหละของหมู่ห้า
วันนี้ประธานอสม.ก็เป็นผู้เดินทางมา รับมอบด้วยตนเองนะครับก็เพื่อจะนำส่งให้กับ ครอบครัวที่อยู่ในโครงการที่ท่านหลวงพ่อดูแลอยู่นะครับ สิ่งของที่ได้บริจาคมานะครับสำหรับ ญาติโยมที่ได้ทำบุญมาเนื่องในวาระโอกาสต่างๆนะครับสิ่งของเหล่านี้นะครับก็ ทางวัดได้รับมาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มอบให้กับทางพระภิกษุสงฆ์เพื่อไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน เท่าที่จำเป็นนะครับ
ด้วยไปเลยครับต่อไปเป็นหมู่5ตำบลทับหลวง3ชุดครับ
หมู่ 5 ตำบลทับหลวงนะครับ3ชุดเจ้าหน้าที่ก็
เรียบร้อยแล้วครับช่วยยก
ครับ
เอาให้มา เนี่ยอะไรเงี้ย เอาซาเล้งกันว่า หน่อยที่เอว
ก็ เป็นมาเป็นตัวแทนนะครับก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่า เดี๋ยวทางอสม.ก็จะนำส่งมอบให้การไลฟ์สดก็คือจะไม่ได้ใช้เวลามากมาย เหมือนช่วงที่ทางครอบครัวผู้ป่วยมารับเองนะครับ
อ๋อนี่แล้วคุณหมอผมบอกว่าแก้วที่สอง
อีกนิดนึงในส่วนของช่วงเย็นนะครับก็ยังมีการแจกอาหารนะครับ สำหรับใครที่ติดตามชมไลฟ์สดอยู่นะครับของทางวัดหลวงพ่อยังมีแจกอาหารอยู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ยังมีแจกอาหารนะครับก็ทางแม่ครัวก็ยัง ส่วนด้านหลังด้าน โดมด้านหลังตรงนี้ก็ยังมี คุณป้า คุณลุงคุณป้าแล้วก็เจ้าหน้าที่วัดกำลังเตรียมอาหาร เพื่อจะทำแจกในช่วงเย็นนะครับ สำหรับใครที่ลำบากเดือดร้อนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็สามารถที่จะเดินทางมารับได้ในเวลา 4 โมงเย็น นะครับ เดี๋ยวผมพา ไปดูบรรยากาศนิดหนึ่งตอนท้ายนะครับ นะครับ วันนี้แถมนิดนึง เพิ่มเติมในส่วนของโรงทานนะครับ โรงทานของทางวัดม่วงตารศนะครับซึ่งใน ช่วงเย็นวันนี้ก็จะมีการแจกอาหารเหมือนเช่น ปกติทุกวันนะครับ หลวงพ่อท่านยังเมตตายังทำอาหารแจกนะครับ ทุกๆวันยกเว้นวันพุธวันเสาร์นะครับ กำหนดการที่ว่าจะหยุดก็ยังไม่ชัดเจนนะฮะตอนนี้ท่านก็ยังทำไปอยู่นะครับ โอ้ หม้อใหญ่มาก ต้มเจียมชาย ครับ ก็ ทางคุณลุงคุณป้านะครับแม่ชีก็กำลังเตรียม อาหารบรรจุใส่ถุงเอาไว้นะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงกว่านะครับเดี๋ยวช่วง4 โมงนะครับจะเริ่มแจกเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการรับอาหารเพื่อไปรับประทานในครอบครัวนะครับสามารถที่จะเดินทางมารอรับได้นะครับในวันนี้ มาเร็วนิดนึงเพราะว่าปกติช่วงเย็นๆจะฝนตกทุกวันเลย นะครับ วันนี้แกงหน่อไม้ หลวงพี่วันนี้มีอะไรบ้างครับ ต้มยำปลา
ต้มยำปลาบึก
ต้มยำ แกงคั่วหน่อไม้ วันนี้นะครับที่เมนูที่จะแจกนะครับ แกงคั่วหน่อไม้ ต้มจืด เกี๊ยมฉ่ายนะครับ แล้วก็ ปลาคังเหรอ
ปลาบึกปลาบึก
ปลาบึกทำอะไรนะต้มยำ
ต้มยำปลาบึก
ต้มยำปลาหมึกโอ้โห อาหารน่าทานทั้งนั้นเลย นะครับ ก็ คงจะมี ความคืบหน้าเท่านี้นะครับก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของ การ แจกของเยี่ยมนะครับผู้ป่วยติดเตียงในโครงการของท่านหลวงพ่อ วัดม่วงตารศนะครับสำหรับในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2564 นะครับเดี๋ยวช่วงเย็น 4 โมงเดี๋ยวจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้วันอาทิตย์ต้นเดือนนะครับ ก็จะมีการแจกอาหาร นะครับสำหรับใครต้องการรับอาหารก็เดินทางมารอรับได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอขอบคุณครับ